สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ จะมาสอนเทคนิคเคล็ดลับในการทำแผ่นพับจาก PowerPoint นะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรให้ลงตัวแล้วก็สวยงามนะฮะ เริ่มจากไปที่เมนูออกแบบก่อนครับ ไปที่ขนาดสไลด์ แล้วก็เลือกขนาดสไลด์แบบกำหนดเอง ตรงนี้เราจะเลือกให้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ เอ สี่ แนวนอนตกลงนะครับ ขยายให้ใหญ่ที่สุด โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวาที่ว่างนะฮะ เค้าโครงว่างเปล่านะครับ เราก็ได้สไลด์เปล่าๆขึ้นมาแล้วหนึ่งสไลด์นะครับ เป็นกระดาษ เอ สี่ แนวนอนนะฮะ จากนั้นไปที่เมนูออกแบบนะครับ รูปร่างนะครับ ไปเลือกรูปร่างสี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วก็วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแนวตั้งขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับ ทีนี้สี่เหลี่ยมตัวเนี้ยนะครับ จะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะใช้ขนาด เก้าจุดหนึ่งสี่ กด Enter ครับ เก้าจุดหนึ่งสี่ เซนติเมตรนะฮะ แล้ว Control แช่ไว้นะครับ ลากออกมาอีก Copy ออกมาครับ ปล่อยนะฮะ ช่องกลางเนี้ยเราจะใช้ เก้าจุดหนึ่งแปด กด Enter ครับ เสร็จแล้ว Control แช่ไว้อีกนะครับ ลากไปไว้ที่ช่องขวามือสุดสุดท้ายนะครับ ช่องเนี้ยนะครับ เราจะใช้แค่ เก้าจุดหนึ่งสี่ เหมือนเดิมนะครับ กด Enter ครับ เก้าจุดหนึ่งสี่ โอเค เราจะได้นะครับ สามช่องมาแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นไกด์ไลน์ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเติมสีรูปร่างเนี่ยไม่เติมนะครับ ไม่เติมสักช่องเลยนะครับ อ่า เราก็จะเห็นเป็นเส้นไกด์แบบนี้ทั้งสามช่องนะครับ แล้วให้ทำการนะครับ บันทึกสไลด์นี้เป็นรูปภาพ ไฟล์นะครับ บันทึกเป็นนะครับเรียกดูแล้วผมก็จะบันทึกไว้ที่เดสก์ท็อปก็แล้วกันนะครับ บันทึกไว้เป็นรูปภาพนะครับ ก็คือเลือกเป็น พี เอ็น จี อันนี้ก็จะบอกว่า จี ยู ไอ ดี นะครับ เป็นไกด์ก็แล้วกัน บันทึกสไลด์นี้เท่านั้นครับ เรียบร้อยครับ เมื่อบันทึกเป็นสไลด์เสร็จนะครับ ตรงนี้เราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ เราถือว่าเราได้เส้นไกด์มาแล้ว จากนั้นก็ คลิกขวาจัดรูปแบบพื้นหลังนะครับ เติมรูปภาพ หรือพื้นผิวแล้วเลือกไฟล์นะครับ นั่นก็คือไปนำเอารูป นะครับที่เราบันทึกเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละนะครับมาทำเป็นภาพพื้นหลังนะครับ เดสก์ท็อป ไกด์โอเคนะครับ อ่ามาแล้วครับไกด์เรา นะครับเส้นที่เราเห็นตรงนี้มันเป็นเส้นไกด์เป็นพื้นหลังให้เราแบ่งภาพหรือออกแบบภาพนะครับเพื่อจะลงข้อมูลแต่ละช่องได้พอดีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาดีไซน์กันเลยนะครับ อันดับแรกก็จะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะฮะ จะทำให้มันเป็นภาพเหมือนมันเป็นรอยพับนั่นเองนะฮะทำอย่างไรนะครับ ไปที่เมนูรูปแบบนะครับ เส้นกรอบ ไม่มีเส้นกรอบ นะครับ เติมสีรูปร่างนะครับอาจจะเติมเป็นสี เทาไว้ก่อนก็ได้นะครับเติมสีเทาไว้ก่อนนะฮะ จากนั้นนะครับจากนั้นคลิกขวา นะครับ จัดรูปแบบรูปร่าง นะครับทีนี้จะเติมแบบไล่ระดับนะครับเติมตัวนี้เป็นแบบไล่ระดับ แล้วก็นะครับ ทิศทาง ก็จะเป็นซ้ายมาขวานะครับ ทิศทางจากซ้ายมาขวาแบบนี้นะฮะ ส่วนสีที่ใช้ นะครับสีที่ใช้ เราก็จะใช้สีเทาเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นสีพวกนี้นะครับมีอยู่สามช่องตัวนี้ก็จะลบออกเลยนะฮะ ลบออกนะครับใช้แค่สีเดียวตรงนี้คือสีเทานะฮะ ก็เปลี่ยนสีตรงนี้เลยนะครับเอาสีเทา นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเค เมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ คอนโทรลแช่ไว้นะครับคัดลอกแล้วก็ลากมาวางตรงช่องนี้ด้วย อ่า ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าเพื่อ ได้ระยะแล้วนะครับ ทีนี้พื้นหลังนะครับ พื้นหลังตัวนี้ เราไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไปนะฮะก็คลิกขวาจัดรูปแบบพื้นหลังนะครับเติมแบบทึบ ก็ เป็นสีขาวธรรมดา ปิดป้ายนะครับเราก็จะได้ ระยะของแผ่นพับเรียบร้อยนะครับและมีลักษณะเหมือนกับ รอยพับนะฮะ เราจะเริ่มทำภาพพื้นหลังให้กับแผ่นพับของเรานะครับ อาจจะใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ วาด สี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนก็ได้ครับ จากนั้นคลิกเมาส์ขวาแก้ไขจุดอย่างนี้นะครับ แก้ไขจุด แล้วนะฮะทำการย้ายตำแหน่งจุด ก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับจินตนาการหรือการออกแบบนะฮะ แล้วคลิกลงไปที่จุด นะครับ ปรับความโค้งนะครับ ปรับความโค้งอย่างเงี้ย นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ลงสีนะครับ รูปแบบเส้นกรอบไม่มีเติมสี อ่าเติมสี สมมุติว่าต้องการสีชมพู ตกลงนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำให้ นะครับรูปร่างนี้มีความโปร่งใสหรือจางลงกว่านี้ก็แก้ไข โดยการคลิกขวาจัดรูปแบบรูปร่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับความโปร่งใสนะครับ แล้วก็ปรับค่าลงไปนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ สักเท่าไหร่ดีห้าสิบ สักห้าสิบใช่ไหมครับ โอเคนะฮะจากนั้นก็อาจจะตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ อาจจะใช้เครื่องมือเส้นโค้งนะครับ มาตกแต่งเพิ่มก็ได้นะครับสาธิตให้เห็นการใช้หลากหลายเครื่องมือ นะครับ ลากไปตามที่เราต้องการนะครับ ตรงไหนต้องการให้เป็นเส้นตรงหรือมุมแหลมก็อย่าลืมนะครับ คอนโทรลแช่ไว้นะฮะแล้วก็คลิกนะครับ ลงสี เติมสี ไม่มีเส้นกรอบ เสร็จแล้วก็ปรับความโปร่งใสนะครับ ให้เข้มขึ้น อ่าอย่างเงี้ยนะครับ หรือในส่วนด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะ ใช้เทคนิคไหนก็ได้ครับอลองเปลี่ยนเป็นเครื่องมือ รูปแบบอิสระบ้างนะครับ คลิก คลิกนะครับ คลิก คลิกนะครับ คลิกอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มา ที่เส้นกรอบไม่เติมนะครับ เติมสีรูปร่างนะครับจะใช้วิธีการไล่ระดับสีหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ความโปร่งใสเห็นไหมครับพอเราปรับความโปร่งใสแล้วมันก็จะมองเห็น รอยพับที่อยู่ข้างหลังนะครับมันก็จะสวยงาม นะครับ อ่า ใช้เครื่องมืออะไรได้อีกบ้างนะครับ เอา สี่เหลี่ยมมาอีกก็ได้ครับ วาดลงไป นะครับคลิกขวาแก้ไขจุดอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็นะครับ เปลี่ยนสี เส้นกรอบไม่มี ปรับความโปร่งใส ไหมครับ ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้พื้นหลังหรือว่าการดีไซน์การออกแบบแผ่นพับนะครับ นอกนั้นก็เป็นหน้าที่ของท่านละครับที่ เอารูปภาพมาใส่พิมพ์ข้อความไปใส่ให้มันสมบูรณ์ นะครับนี่คือหลักการออกแบบแผ่นพับนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะดูดีสวยงาม เมื่อสั่งพิมพ์ออกมาแล้วพับได้ลงตัวพอดีนะครับไปลองฝึกทำกันดูนะครับ